เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนาค่ะ ออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ดิฉันก็ให้แนวทางกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาดูผลของในงวดที่แล้วกันค่ะ งวดที่แล้วนะคะ ให้เด่นสามและรองเก้าค่ะ หวยออกนะคะ สี่ ห้า แปด สาม ศูนย์ สาม นะคะ ข้างบนออก สามศูนย์สาม ค่ะ ข้างล่างออก แปดสาม นะคะ ข้างล่างจะเป็น แปดสาม นะคะ ยึดตามระบบ สี่ ตัวนะคะ ผลข้างล่างจะเป็น แปดสาม ค่ะ ถ้าเป็นระบบ หก ตัว ผลข้างล่างจะเป็น สี่ห้า นะคะ ยึดตามเว็บไซต์ที่เขาขายมากที่สุดจะเป็นระบบ สี่ ตัวค่ะ ดิฉันก็จะทำเป็นระบบ สี่ ตัวนะคะ แต่บางครั้งเขาก็ไปเข้าระบบ หก ตัวนะคะ ในงวดนี้นะคะ เข้าเด่น สาม ค่ะ หลักร้อยบน หลักหน่วยบน และหลักหน่วยล่างนะคะ และเข้าชุดเด่นนะคะ สามแปด นะคะ ตัวกลับข้างล่างค่ะ แล้วก็เข้าชุดเด่นอีกเช่นเดียวกันนะคะ สามศูนย์ นะคะ ตัวกลับข้างบนค่ะ ในตารางสถิติมาเลขแปด เลขศูนย์ เลขสาม นะคะ ก็ ยังคงเดินต่อนะคะ สำหรับ สำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ ก็เดินมา สองสาม งวดแล้วนะคะ ก็ยังคงเดินต่อค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ แบ่งเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อไปทำบุญบ้างนะคะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองค่ะ แล้วก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ขวัญตานะคะ พรหมเสถียรนะคะ ที่โดเนทเข้ามา กดที่ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเข้ามานะคะ โดเนทช่องเป็นจำนวน สี่สิบ บาทนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณพี่ขวัญตาพรหมเสถียรนะคะ คุณพี่ช่วยติดต่อกลับมาทาง เฟซบุ๊กของช่องนะคะ ติดต่อมาทาง inbox ของ เฟซบุ๊ก ทางช่องนะคะ ดิฉันจะมีเลขตัดของหวยไทยให้นะคะ คุณพี่ช่วยติดต่อกลับมานะคะ คุณพี่ขวัญตาพรหมเสถียรนะคะ เรามาดูตารางสถิติของ หวยลาวพัฒนาในวันนี้กันนะคะ ตัวเลขในตารางค่ะ ก็จะมีเลข เจ็ด สอง ห้า สาม หก หนึ่ง ค่ะ เจ็ด สอง ห้า สาม หก หนึ่ง นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็น เด่นและรองนะคะ ของหวยลาวพัฒนาค่ะ เด่นนะคะก็จะเป็นเลข เด่นสองค่ะ และรองหนึ่งนะคะ เด่นสองและรองหนึ่งนะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ จึงไม่มีสูตรนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ก็จะนำมาจากตารางนี้แหละค่ะ นำมาจับคู่วินกันนะคะสำหรับท่านที่จับเป็นนะคะนำไปใช้ได้เลยค่ะสำหรับท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ และเดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดวัดใจให้ด้วยนะคะ แต่ต้องขอเตือนก่อนนะคะว่าชุดวัดใจที่ตัดให้จะตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดค่ะ เด่นมายังไงนะคะ ตัดให้ตามนั้นนะคะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ หลายครั้งนะคะที่เขาก็ออกมาชุดวัดใจนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการชมหวยไทยค่ะดิฉันก็จะลงให้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ไม่ได้ลงให้ที่ช่องนี้ช่องคนวางเลข Channel จะลงให้หวยไทยและหวยฮานอยนะคะ หวยไทยจะลงให้ก่อนวันหวยออก สองถึงสาม วัน ส่วนฮานอยจะลงให้กันเป็นประจำทุกวันนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดวัดใจนะคะจะอยู่ในชุดเด่นห้าชุดค่ะ และอยู่ในชุดกันหนึ่งชุดนะคะ ห้าชุดก็จะมีชุด สองห้า สองสาม สองหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งสาม ค่ะ ห้าชุดนะคะ สองห้า สองสาม สองหนึ่ง หนึ่งห้า และหนึ่งสาม นะคะ ห้าชุดวัดใจที่อยู่ในชุดเด่นค่ะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ สำหรับท่านที่อยาก donate ช่องนะคะ ก็สามารถกด donate ช่องมาได้ที่ปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือปุ่มขอบคุณปุ่มนี้นะคะ อยู่บริเวณปุ่มกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชมสามารถกด donate ช่อง donate ช่องมาได้เลยนะคะ ถ้า donate มาแล้วก็สามารถ inbox เข้ามาที่ Facebook ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะบอกเลขหวยไทยเลขตัดให้นะคะ ชุดกันของ หวยลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวจะมีเอ่อเดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดวัดใจให้ด้วยอีกหนึ่งชุดนะคะ และก่อนจะจบคลิปในวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางนะคะ และให้ฟรีค่ะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดวัดใจหนึ่งชุดนะคะ ก็จะเป็นชุดห้าสามค่ะ ชุดห้าสามนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ